โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Pokemon Scarlet Violet กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องเป็นอีเวนต์ Tera Raid 7 ดาวแน่นอน ก็รอบนี้จะเป็น3 starter ของพาวเดียนะครับ3 starter ของ Gen 9 ก็จะเข้าเป็น Tera Raid 7 ดาว กลุ่มสุดท้ายแล้วของเหล่า starter นะครับ โดยตัวแรกที่มาเนี่ยก็จะเป็นมาสเคเนียนะครับ ก็จะเรียงลำดับกันมาเลยนะครับมาสเคเนียลาวเดโบนแล้วก็เวนิวัลนะครับ โดยเริ่มที่มาสเคเนียเป็นตัวแรกครับวันที่ 28 กุมภานะครับ ถึงวันที่ 6 มีนาคมนะครับ 2025 แล้วก็วันที่ 7 มีนานะครับ ถึงวันที่ 13เนี่ยก็จะเป็นลาวเดโบนนะครับ แล้วก็มีวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 เนี่ยก็จะเป็นเวนิวัลโอเค ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับมัสเคเนียโปเกมอน starter ธาตุพืช Gen 9 จากพาวเดียนะครับ เป็นธาตุพืชและก็ความมืดนะครับ นิสัยที่มาเนี่ยก็จะเป็น Adamant เลยนะครับ เพิ่ม ATK ลด Special ATK Ability เนี่ยก็เป็น Hidden Ability นะครับ Potion นะครับ เปลี่ยนธาตุเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ แต่ว่ามันใช้งานไม่ได้ พอมันเป็น Tera Raid นะครับส่วนท่าที่ติดมาก็มี Flower Trick นะครับ Night Slash Acrobatic แล้วก็ Play Rough แล้วก็แน่นอนว่าเป็น 7 ดาวก็จะมี Mighty Mark ติดมาด้วยนะครับ เป็นของพิเศษเฉพาะ 7 ดาว ตัวที่เราจะเอาไปใช้โซโล่นะครับ ผมก็จะแนะนำตัวแรกเป็นเจ้าลาวเดโบนนะครับ เจ้าลาวโบนเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุไฟนะครับ เพราะฉะนั้นมันชนะทางอยู่แล้ว ถึงแม้จะมีธาตุผีด้วยนะครับ Tera Type เนี่ยใช้เป็นธาตุไฟไปเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ไอเทมเนี่ยก็ถือเป็น Shell Bell ไปเลยนะครับ ตีแล้วดูดเลือด นิสัยเนี่ยก็ลงเป็น Modest นะครับ เพิ่ม Special ATK ลด ATK EV เนี่ยลงเป็น 252 Special ATK กับ HP นะครับ Ability เป็น Unaware นะครับ เป็น Hidden Ability ส่วน Move ที่ติดไปนะครับ ก็จะมีแค่ 3 ท่านะครับ คือมี Torch Song นะครับ ท่า Signature แล้วก็มีท่า Flame Throw นะครับพ่นไฟ แล้วก็ Will O Wisp วิธีการสู้เนี่ยก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ลงไปถึงปุ๊บเนี่ยให้ใช้ Will O Wisp สักทีหนึ่งเลยครับ ถ้าไม่โดนก็ดวงซวยไปครับ เริ่มใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็คือ Will O Wisp ไปสักทีหนึ่งให้มันตีเบาลงนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราจะตีเก็บ stack นะครับ ก็ใช้ท่าพ่นไฟเนี่ยท่า Flamethrower เนี่ยตีเก็บ stack เอาไว้ก่อนนะครับจริงๆแล้วเราสามารถปล่อยตายได้นะครับ คือปล่อยตายได้ทีหนึ่งแล้วลงมาค่อยแปลง Tera นะครับ เพราะว่าเราเป็นผีไง เราจะโดนท่า Night Slash ค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็ Night Slash มันมีโอกาสติดคีด้วยถ้าปล่อยตายได้ก็ปล่อยตายไปเลยครับ ผมคิดว่าปล่อยตายดีกว่านะ แต่ถ้าเลือดยังเหลือแบบสักครึ่งหนึ่งหรือยังคิดว่าอีกนานกว่าจะตายนะครับ ก็แปลง Tera เลยก็ได้ ถ้าแปลง Tera ได้แล้วนะครับ หลังจากแปลง Tera ได้แล้วก็ใช้ท่า Torch Song นะครับรัวๆไปเลย เพราะว่า Torch Song เนี่ยตีแล้วมันก็จะ buff ตัวเองไปด้วยนะครับ ก็แค่นี้เอง แค่แปลง Tera ให้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Torch Song ตียาวๆเลย แค่นั้นเองก็สามารถจบ raid ได้แล้วนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะครับก็คืออัลเมกานั่นเองนะครับโปเกมอนธาตุบินแล้วก็เหล็กนะครับ ก็ Tera Type เนี่ยจะใช้เป็น Tera Type ธาตุ Fighting นะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยใช้เป็น Shell Bell เหมือนกันนะครับตีแล้วดูดเลือด นิสัยนะครับก็ใช้นิสัยอะไรก็ได้นะครับที่เพิ่ม Def เพราะว่าเราใช้ Def เป็นพลังโจมตี ส่วน EV นะครับก็ลงเป็น HP 252 Def 252 นะครับ Ability ใช้อะไรก็ได้ครับไม่ได้มีผลนะเท่าไหร่ ส่วน Move ที่ติดไปเนี่ยก็ 4 ท่าครบๆเลยนะครับ ก็จะติด Body Press นะครับเป็นท่าโจมตี Iron Defense นะครับ แล้วก็มี Reflect กับ Screech นะครับ ถ้า Body Press นะครับอย่าลืมใช้ PP Up เพิ่มจำนวนครั้งการใช้เนี่ยให้มันเต็มที่ 16 ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่พอใช้เอา วิธีการสู้นะครับก็ลงมาถึงเนี่ยผมว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือปล่อยให้เวลามันไหลไปก่อนเลย เรายังไม่ต้องเล่นอะไรนะครับ เพราะถ้าเราเล่นแล้วเลือดมันลด ก็ปล่อยให้เวลาไหลจนเราโดนล้างสถานะนะครับ พอเราโดนล้างสถานะแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยจะเริ่มเล่นนะครับ โดยสิ่งแรกผมคิดว่ากาง Reflect ก่อนนะครับ turn แรกกาง Reflect ก่อนเลย แล้วก็หลังจากกาง Reflect แล้ว Iron Defense รัวๆครับ3ที พอ Iron Defense ครบนะครับ เราก็จะทำการใช้ Body Press เนี่ยโจมตีเก็บ stack การแปลง Tera ไปเลยนะครับ พอได้ stack เต็มแล้วเนี่ยตอนนี้ลองดูเลือดก่อนนะครับว่าเลือดเราเหลือเยอะไหมถ้าเหลือไม่เยอะนะครับ หรือเหลือสักครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ heal สักทีหนึ่งก่อนครับ หลังจากเลือดพร้อม stack Tera พร้อมนะครับ ก็แปลง Tera แล้วก็ Body Press ยาวๆครับ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งนะครับคือจังหวะที่โล่แตกแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราจะใส่ CC ได้ เพราะงั้นก็ใช้ Screech นะครับกับ Body Press สลับกัน หรือว่าจะ Screech ยาวๆ 3 ที 2 ที 3 ทีได้เลยนะครับ แล้วก็ Body Press มันจะแรงขึ้นมากๆ ก็เพียงเท่านี้ครับ น่าจะสามารถจัดการกับมาสเคอเนียได้นะครับ โดยใช้เจ้า อาร์เมอร์กา โอเคครับสำหรับ Tera Raid วันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye.